เครื่อง อี ที
อ่า อี ที เก้าห้า อันนี้ อี ที หนึ่งหนึ่งห้า หรือ สิบแหลก สิบเอ็ดแรงครึ่ง ตัวนี้เปลี่ยนปอก ชาร์ปละลาย เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่
นี่ต้องรื้อทั้งหมด
ต้องรื้อทั้งหมดเลย เปลี่ยนปอก เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่
นี่คือรื้อหมดแล้ว
อ่า น้ำมันเครื่องแห้ง
สาเหตุคือน้ำมันเครื่องแห้ง
สาเหตุอ่า เจอจากการน้ำมันเครื่องแห้ง ตอนนี้ก็รื้อเสร็จแล้ว อะไหล่มาแล้ว นี่อะไหล่อะไหล่ นี่นะครับ นี่อะไหล่ใหม่ครับ แท้ครับ นี่คือของข้อเหวี่ยง นี่ครับ ข้อเหวี่ยงครับ นี่คือข้อเหวี่ยงแท้ครับ ก็ทำการล้าง กำลังล้างตอนนี้
ต้อง
เดี๋ยวอัด
ต้องล้างให้ สะอาด ล้างด้วยน้ำมันโซล่า นี่คืออะไร
ล้าง
ถอดออกมาแล้วนะคะ ต้องทำการล้างทั้งหมดเลย ตัว ตัวเครื่องนี้ก็ต้องล้างนะคะ
นี่คือวิธีการ อัด เพราะเราต้องการ ที่จะเอาเฟืองตัวนี้ แต่ข้อเหวี่ยงเราไม่เอา เราต้องเอาเฟือง นี่ก็เป็นการ อัด ข้อเหวี่ยง อัดเอาเฟืองออกนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกัน ได้เลย นี่เป็นเส้นอัดของเรา ออกแล้วครับ สุดก่อนครับเดี๋ยว